อ้อค่ะค่ะอยู่จังหวัดลำปางค่ะค่ะ
พี่อ้อคะสั่งตัวผลิตภัณฑ์ เอ็น วี เจ็ด ตัวนี้ไปให้ใครทานคะ
ให้คุณพ่อค่ะ
ค่ะ คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
พ่อเป็นโรคหนัง เอ่อหกสิบสามปีค่ะ
หกสิบสาม ปี คุณพ่อมีปัญหาสุขภาพหรือมีโรคประจำตัวอะไรคะพี่อ้อค่ะถึงได้มาเริ่มทาน เอ็น วี เจ็ด ตัวนี้ค่ะ
เป็นโรคหนังแข็งค่ะ
อืม
มีอาการปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปวดนิ้วเพราะว่านิ้วแกเป็นแผลด้วย
อา
นิ้วแกเป็นแผลแล้วแกเวลาแบบอากาศเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยก็จะจะปวดมือค่ะ
ค่ะ อืมค่ะพี่อ้อ
ทำงานไม่ได้
ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณพ่อได้ทาน เอ็น วี เจ็ด ไปแล้วในส่วนของโรคหนังแข็งนั้นดีขึ้นแตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่อ้อคะ
ดีขึ้นเพราะดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนแกจะปวดแล้วบางทีก็ต้องไปฉีดยาแก้ปวดอะค่ะแต่ว่าหลังจากกินแล้วมาสองสามกล่องนี่ก็คือแบบเอ้ยห่างห่างจะแบบว่าไม่ได้ไปหาหมอมาหลายเดือนเลยค่ะก็ดีขึ้นจากอาการปวด
อ๋อ อ๋อเยี่ยมมากๆค่ะ ค่ะพี่อ้อคะในส่วนของแผลเป็นยังไงบ้างคะลดน้อยลงบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะแผลแผลลดน้อยลงแผลจากที่แบบว่าช้ำเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
ก็หาย
มค่ะพี่อ้อค่ะ
เริ่มผิวก็ผิวผิวหนังก็จะเป็นสีชมพูขึ้นอมชมพูขึ้นเพราะแต่ก่อนจะเป็นแบบขาวซีดค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วในส่วนของอ่าผิวหนังส่วนใหญ่ที่มันแข็งเนี่ยจะเป็นเฉพาะตรงบริเวณส่วนมืออย่างเดียวหรือเปล่าคะพี่อ้อคะ
ใช่
ที่
เป็นจะเป็นมือกับเท้าค่ะ
อา
จะเป็นมือกับเท้าที่สองอย่างที่เป็น
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นที่ที่แบบที่เป็นแผลอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรก่อนกินยาแล้วพอกินยาแล้วแผลทั้งทั้งมือทั้งทั้งเท้าก็เริ่มดีขึ้นไปหาหมอก็บอกว่าเออแบบผลเลือดดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อ๋อ
ก็เลยแบบกินต่อเพราะว่าเออแบบมันดีมันดีกับพ่อเพราะว่าเพราะว่าเวลาแกปวดมันทรมานเนาะ
ค่ะพี่อ้อคะคุณพ่อเป็นเกี่ยวกับโรคหนังแข็งนี่เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะพี่อ้อคะ
น่าจะสักเจ็ดแปดปีแล้ว
แล้วในส่วนของอาการปวดตรงบริเวณตามข้อมือแบบเนี้ยมีไหมคะพี่แบบแต่ก่อนมันปวดข้อไหมคะมี
แปดปีมีค่ะไหล่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโรคนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าแต่ก่อนนะเป็นต้องนวด
อืม ค่ะค่ะพี่อ้อก็คืออาการปวดตรงบริเวณช่วงไหล่แล้วก็ตามบริเวณข้อต่างๆก็คือมันลดน้อยลงใช่ไหมคะพี่อ้อขาดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ทำงานได้
สามารถไปทำงานได้แล้วด้วยโอเค
แต่ก่อนแกจะนอนซมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเวลามันปวดแล้วแกจะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
อา ค่ะพี่อ้อดีมากเลยแสดงว่าดีขึ้นเยอะถึงทำงานได้ไม่งั้นส่วนใหญ่ใครที่ไม่สบายตัวก็ไม่อยากจะลุกมาทำงานอะไรเนาะพี่อ้อเนาะค่ะแล้วในเรื่องของการนอนหลับของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะก่อนทานและหลังทานน่ะค่ะพี่อ้อขาได้สังเกตไหมคะ
นอนดีขึ้นเพราะแต่ก่อนแกแบบก็จะมีแบบปวดกลางดึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ก็จะนอนยาวขึ้น
ค่ะ อ้อดีมากเลยค่ะพี่อ้อค่ะแล้วในส่วนของระบบการขับถ่ายของคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
อืมอันนี้ก็น่าจะปกติดีนะคะว่าแต่ก่อนอาจจะท้องเสียท้องเสียบ่อยแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ปกติ อ๋อ ก็คือถ่ายคล่องปกติทุกวันแล้ว
ก็เริ่ม ใช่
อืมโอเคค่ะดีเยี่ยมมากๆเลยพี่อ้อค่ะเดี๋ยวท้ายสุดเลยฝากความประทับใจกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เอ็น วี เจ็ด นิดนึงนะคะว่าสั่งให้คุณพ่อทานไปแล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้างค่ะ
อาหารเสริมนี่ดีค่ะ เพราะว่าคุณพ่อกินมาประมาณห้ากล่องมาแล้วนี่อาการดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจที่แบบว่าเออพ่อเราอาการดีขึ้นค่ะ
ค่ะพี่อ้อค่ะ
แนะนำค่ะใครแบบว่าอันเนี้ยแนะนำซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทานถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบว่าดีใจเนาะที่แกแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่อ้อค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่อ้อและกับคุณพ่อนะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงในทุกๆวันเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อ้อมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว เอ็น วี เซเว่น กันนะคะ เอ็น วี เซเว่น ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ